สวัสดีครับพี่แรก
สวัสดีครับพี่ตั้ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Shock นะครับพี่แรกครับ วันนี้ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ มากับเรื่องราวที่มันผ่านมา สามสิบ กว่าปีได้ใช่ไหมฮะพี่แรก
ใช่ครับ
นะฮะแน่นอนอืม
เป็นก็เป็นเป็นเรื่องราวที่ผมก็ฟังมาจากแฟนรายการนี่แหละ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่อ่าเขาเรียกว่าอ่าคนเนี้ยแกเป็นคนจีนนะคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยแกชื่อว่าเฮียกุยอ่าเอ่ยชื่อได้
อือฮึ ครับ ครับ
แกชื่อว่าเฮียกุยแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าแกเป็นแกไปดูผมเล่นดนตรีด้วยเวลาไปกินข้าวก็เลยรู้จักกันแล้วก็ได้ไปได้ดูผมทำรายการที่โคราชด้วยแกก็เลยอยากเล่า
อืม
ประสบการณ์ตอนที่สมัยแกยังหนุ่มๆอยู่
ครับ
อ่ามาเล่าให้ฟัง
อืม
พาย้อนกลับไปเมื่อสมัยนั้นแล้วกันนะว่าสมัยตอนนั้นเนี่ยตัวเฮียกุยเนี่ยแกบ้านแกก็เป็นคนจีนเนาะก็เขาเรียกว่าฐานะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เรียนไม่พอเรียนได้ในระดับหนึ่งแกก็ต้องออกมาหางานทำเพื่อที่จะหารายได้นั่นเองช่วยเหลือเจือจุนทางบ้านนะครับ
ครับ
แกก็ตัดสินใจว่าจะมาหาสมัครงานในเมืองอ่าทีนี้พอเข้ามาก็สมัยนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่ามันยังไม่เจริญมากแกพยายามจะไปหาสมัครงานที่อะไรที่พอจะทำได้ในขณะที่เด็กอายุสักประมาณยี่สิบปีนิดๆเนี่ยพอจะทำได้ก็คือปรากฏว่าแกไปเจออ่าบริษัทหนึ่งเนี่ยรับสมัครพนักงานขับรถนั่นเองอ่าก็ประมาณว่าเหมือนเป็นที่ที่เขาขับรถกระจายสินค้าอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
แกก็อ่าตัดสินใจว่าอ่ะไปสมัครขับรถดีกว่าน่าจะไม่ยากเกินไปแล้วแกน่าจะพอทำได้ทีนี้พอแกไปสมัครเป็นพนักงานขับรถเนี่ยด้วยความที่ว่าแกก็เป็นวัยหนุ่มเนาะแล้วก็อายุน้อยยี่สิบนิดๆเนี่ยทางเฒ่าแก่ก็ก็ชอบลักษณะว่าคือแกก็เป็นออกหน้าหน้าตานี่ออกตี๋ๆด้วยเป็นคนจีนเนาะน่าจะขยันน่าจะอะไรเงี้ยเขาก็รับสมัครเลยแล้วอย่างแกก็มีพร้อมใบขับขี่มีอะไรทุกอย่างพร้อมแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าแกเป็นเด็กใหม่เขาก็ให้แกไปฝึกงานก่อนโดยการที่เป็นบัดดี้นั่งไปกับรุ่นพี่ที่เป็นนักขับอยู่แล้วเนี่ยที่ขับรถกระจายสินค้าอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อา ครับ
ฝึกงานสักพักหนึ่งให้คุ้นเคยกับกับระบบงานแล้วก็เส้นทางต่างๆที่จะต้องขับรถเนี่ยไปส่งของนั่นเอง
ครับ
แกก็ทำงานปกติไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงถึงจุดที่ว่าทางเฒ่าแก่เนี่ยรู้สึกว่าโอเคแล้วน่าจะน่าจะขับคนเดียวได้ละหลังจากที่ให้ไปเป็นบัดดี้กับกับรุ่นพี่ที่ฝึกสอนให้ฝึกงานให้ขับรถให้ไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าที่บริษัทเนี้ย ไม่มีใครอยากขับกะกลางคืนเลย
ไม่มีเลย
อ่าไม่มีใครอยากขับกลางคืนแล้วด้วยความที่ว่าแกเป็นน้องใหม่
อืม
อ่าเป็นน้องใหม่นี่ก็เหมือนถูกยัดเยียดอ่ะคืออ่ารุ่นรุ่นพี่ที่เขาทำงานอยู่แล้วเขาก็จะมีครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะเขาก็จะไม่อยากขับกะกลางคืนคือขับกะว่าขับกะเช้าเลิกเย็นกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวอ่าทีนี้แกก็เป็นคนหนุ่มแล้วก็ยังไม่มีครอบครัวนั่นเองเขาก็เลยยัดแกไปอยู่กะกลางคืน
อืม ครับ
อ่าแล้วที่มันแปลกกว่านั้นก็คือว่าพอเฒ่าแก่เรียกไปคุยเนี่ยการขับรถกะกลางคืนของเขาเนี่ยเขามีกฎเหล็กอยู่หกข้อ
โอ้โฮ ข้อ
ใช้คำว่ากฎเหล็กนะเฒ่าแก่ก็บอกว่ากฎเหล็กหกข้อเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยเส้นเส้นทางที่จะให้ขับกะกลางคืนเนี่ยห้ามรับคนแปลกหน้าขึ้นรถเป็นขาด
ครับ ครับ
อ่าอันนี้คือข้อหนึ่งนะครับจำกฎกฎหกข้อนี้ไว้ให้ดีนะครับอ่าทีนี้มาถึง
ข้อ สอง
กฎเหล็กข้อสองกันบ้างนะครับข้อสองนี่เฒ่าแก่ก็บอกว่าห้ามจอดพักรถในที่เปลี่ยวหรือที่มืดเป็นอันขาด
อืม
มาถึงข้อสามนะครับข้อสามเนี่ยในรถจะมีแผนที่สมัยนั้นเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่าเรานึกภาพย้อนกลับไปมันไม่มี จี พี เอส นะ
ไม่มี อืม
อ่าสมัยนั้นเนี่ยจะมีแผนที่ซึ่งไม่ใช่แผนที่อ่าที่เป็นแผนที่สมบูรณ์นะ
ครับ
เป็นแผนที่ที่รุ่นพี่อ่ะที่เขาขับมาก่อนหน้านี้เขาจะทำไว้ให้รุ่นน้องที่ขับกะกลางคืนเนี่ยดู
อืม เหมือนร่างไว้
แล้วก็จะมาร์กจุดไว้ว่าตรงไหนห้ามจอดพักห้ามนอนห้ามห้ามแวะอ่าให้ปฏิบัติตามกฎข้อสามอย่างเคร่งครัดคือเขาจะมาร์กจุดไว้ให้
อืม อือฮึ
ห้ามแวะตรงไหนห้ามจอดตรงไหน
ครับ
ก็ตามนั้นนะฮะอันนี้คือข้อสามอ่าทีนี้ก็มาถึงข้อสี่กันบ้างนะครับก็จะมีกฎประมาณหกข้อคร่าวๆนะครับ
อืม
มาถึงข้อสี่นี่ก็คือว่าถ้ารถมีปัญหาหรือว่าเสียระหว่างทางเนี่ยให้จอดรถข้างทางแล้วก็ล็อกรถมันเป็นรถตู้นะ
อืม
ให้อยู่แต่ในรถตู้ให้ล็อกรถตู้ห้ามออกมาไม่ว่าจะเห็นอะไรให้อยู่แต่ในรถตู้จนเช้าอ่านี่เป็นกฎข้อที่สี่นะครับ
ครับ
มาถึงข้อที่ห้าเขาบอกว่าถ้าจะแวะปั๊มน้ำมันปั๊มไหนเนี่ยให้แวะปั๊มที่มีไฟสว่างและมีผู้คนค่อนข้างจะพลุกพล่านหน่อย
ครับ
อย่าแวะปั๊มเงียบๆอ่าเขาก็จะสั่งไว้อย่างนี้แล้วกฎข้อสุดท้ายถ้าเห็นอะไรผิดปกติระหว่างขับรถเดินทางอยู่เนี่ยห้ามพูดห้ามทักให้ดูได้เฉยๆแต่ห้ามทัก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกฎเหล็กหกข้อนะครับที่เฒ่าแก่บอกไว้ซึ่งทางอ่าเฮียกุยนี่แกก็ด้วยความเป็นหนุ่มอะเนาะ
อือ ๆ
แกก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะกฎอะไรบ้าๆหกข้อ
เออ
แล้วแถมเนี่ย ยังมีอะไรนะมีบันทึกเป็นแผนที่ที่เขาทำไว้ให้ด้วยว่าแผนที่ห้ามแวะห้ามจอดตรงนี้โดยที่เป็นแผนที่ที่เขียนขึ้นมาเองโดยรุ่นพี่
รุ่นพี่
ที่ขับรถก่อนหน้านี้นี่แหละ
ครับ
แกก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันแปลกๆแต่แกก็ไม่ได้สนใจด้วยความเป็นวัยรุ่นว่าแล้วแกก็เริ่มงานหลังจากฝึกงานมาเป็นเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะเป็นบัดดี้เนี่ยขับรถมาเป็นอาทิตย์ ก็ย้ายไปอยู่กลางคืนแล้วก็เป็นวันแรกแกขับคนเดียวนะครับ วันนั้นก็เป็นค่ำคืนที่ค่อนข้างที่จะ มืดก็คือเริ่มขับรถส่งของเนี่ยเขาจะให้กะ ไปส่งที่หมายเนี่ยประมาณเช้ามืดถึงช่วงเช้านั่นเองก็จะออกรถตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนนั่นเองครับขับรถออกไป
ครับ
วันนั้นเนี่ย ถนนเส้นนี้มันก็จะเงียบมากแล้วก็นึกภาพย้อนกลับไปว่าข้างทางเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยสลับไปด้วยทุ่งนาบ้างอ่าเป็นป่าบ้างสองข้างทางไฟก็ยังไม่ไม่เยอะมากเพราะว่ายังไม่เจริญมากอะเนาะ
อืม ครับ
ก็มีไฟทางบ้างเป็นระยะแต่ก็จะก็เรียกว่าบางจุดก็มืดไปเลยอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ไฟรถที่สาดไปนั่นเอง
อืม
ทีนี้เฮียกุยแกขับรถไปเรื่อยๆคิดอะไรไปเพลินๆเนี่ย ก็น่าจะมาถึงสักช่วงที่มันมีอ่าเริ่มเป็นป่าเยอะอ่าเริ่มเริ่มไม่ไม่ไม่มีบ้านคนนั่นเองเริ่มห่างจากชุมชนออกมา ก็จะเป็นทุ่งเป็นป่าเป็นอะไรเงี้ยขับไปก็มีแค่ไฟรถสาดไปแล้วก็ไฟทางเขาไม่ค่อยมี ปรากฏว่า ไฟรถที่สาดไปข้างหน้าเนี่ยที่ตั้มนึกภาพตามผมว่าอยู่ๆเนี่ย มีผู้หญิงเนี่ย วิ่งออกมาจากข้างทาง
อืม
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ วิ่งออกมาจากข้างทางแล้วที่มันดูแบบน่าตกใจมากคือผู้หญิงที่วิ่งออกมาไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเปล่าเปลือย
อุ๊ย แก้ผ้ามาเลยอะพูดง่าย
วิ่งออกมาแล้วก็แบบมาขอความช่วยเหลือนะฮะ
ๆอืม ครับ
ทีนี้ทางเฮียกุยแกก็ตกใจ แกก็จอดรถ แกแกไม่ไม่ไม่ได้ทำตามกฎเลยนะแกก็จอดรถด้วยความที่ว่าแกก็เป็นคนแบบตกใจเห็นผู้หญิงมาวิ่งออกมาตรงริมถนนเลยมาขอความช่วยเหลือแกก็เปิดประตูรถตู้เนี่ย ให้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาบนรถ
ครับ
แล้วก็เอาผ้าในรถเนี่ยเหมือนผ้าผ้าห่มผ้าอะไรรถเนี่ยให้ผู้หญิงคลุมไว้ก่อน แกก็ถามว่าเฮ้ยน้องเป็นไรอะไรเงี้ยโดนน้องเป็นไรเขาก็บอกว่าหนูโดนหนูโดนผู้ชายจับมาอะไรเงี้ยวิ่งหนีออกมาจากกลางป่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้ด้วยความที่ว่าแกเป็นคนจิตใจดีมากอ่ะแกก็ไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้สนกฎที่เฒ่าแก่บอกไว้หกข้อแล้วก็ไม่ได้สนอะไรมากมาย
ครับ ครับ
แกก็ขับรถพาผู้หญิงนี้ออกไปแล้วแกก็มองพยายามมองกระจกหลังว่ามีคนตามมาหรือเปล่า อ่าปรากฏว่ามันไม่มีใครออกมาจากข้างทางเลยมีแค่ผู้หญิงคนนี้ออกมาแล้วตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆแกที่นั่งข้างๆคนขับนั่นเอง แล้วก็ให้คลุมผ้าไว้อ่าห่มร่างกายไว้แกก็บอกว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี้ยเดี๋ยวถ้าไปเจอป้อมตำรวจน่ะป้อมเล็กๆเหมือนสมัยก่อนจะมีป้อมตำรวจข้างทางนะพี่
ครับ ๆ
แกจะพาแวะไปไปให้กับตำรวจแล้วก็ให้แจ้งความให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็มองประมาณอย่างนั้นแบบคือจะช่วยเขา แกก็ขับรถไปเรื่อยๆพอข้างหน้าเนี่ยแกก็มองไปว่าอีกจุดข้างหน้าจะมีป้อมตำรวจ อยู่ข้างทางมีไฟสว่างอยู่ แกก็เลยพาผู้หญิงคนนี้เลี้ยวแวบเข้าไปในป้อมตำรวจแล้วก็ แกก็ลงไปเนาะไปหาตำรวจที่ป้อมบอกว่าพี่มีเหตุนะมีผู้หญิงเนี่ยวิ่งขอความช่วยเหลือออกมาจากป่าอ่าให้ไปดูหน่อย
ครับ
ตำรวจที่อยู่ที่ป้อมเนี่ยก็เดินตามแกออกมาอ่าตามมาดู ก็ส่องไฟฉายดูไหนไหนผู้หญิงอยู่ตรงไหนแกก็เปิดประตูรถรถตู้เนาะเปิดประตูด้านหน้าเนี่ยปรากฏว่าบนรถเนี่ยไม่มีใครนั่งอยู่เลย
หือ อื
บนรถตู้อ่ะผู้หญิงที่นั่งมาด้วยเนี่ยไม่มี
มครับ อา ๆ
อ่า แกก็บอกว่าเฮ้ยน้องก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยให้รออยู่ตรงนี้พี่เนี่ยจริงๆผมรับผู้หญิงมาเนี่ยเขาวิ่งออกมาจากจากป่าข้างทางแล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอะไรเงี้ยน่าจะโดนข่มขืนหรือโดนกระทำชำเราวิ่งมาขอความช่วยเหลือตำรวจก็เดินรอบดูรอบรถ บอกว่าน้อง ไม่เห็นมีใครเลยนะแล้วน้องเนี่ยเมาหรือเปล่าแบบประมาณว่าน้องเสพยาหรือน้องดื่มหรือเปล่าบอกไม่พี่ผมมาส่งของอะไรเงี้ย
ครับ
ตำรวจก็เลยบอกว่า อ่าเดี๋ยว รออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่เดินไปหยิบ เครื่องดื่มชูกำลังให้นะแกก็ตำรวจก็จะเดินกลับไปที่ป้อม
เออๆ
อ่าเดินไปที่จะเข้าไปในป้อมปรากฏว่าในระหว่างที่ ไอ้น้องเนี่ยกำลังยืนงงเนาะเฮียกุยกำลังยืนงงว่าน้องบนรถมันหายไปไหนนะเนี่ยตำรวจที่เดินกลับไปที่ป้อมน่ะที่จะไปไปเอาเครื่องดื่มมาให้เหมือนประมาณว่าบริการประชาชนอ่ะเนาะเผื่อจะง่วงจะอะไรหรือเปล่าพอเดินจะถึงประตูป้อมมันมีเสียงปืนดังปั้ง
เฮ้ย
แล้วภาพที่เฮียกุยเห็นเนี่ยตำรวจที่กำลังเดินกลับไปที่ป้อมเนี่ยล้มทรุดลงกับพื้นเลย แกก็ตกใจมากแกก็วิ่งขึ้นไปบนรถตู้แล้วแกก็ปิดประตูรถตู้แล้วแกก็หมอบเพราะว่ามันเป็นเสียงปืนที่ดังมาก แล้วแกเนี่ยเห็นตำรวจคนนี้ล้มไปกับพื้นต่อหน้าต่อตา อ่าแบบเหมือนประมาณว่าโดนยิงอ่ะล้มทั้งยืนอ่ะล้มไปเลยเงี้ยแกก็ขึ้นไปหลบแล้วแกก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยผู้หญิงที่อยู่บนรถก็หายไปแถมเนี่ยแวะป้อมตำรวจเนี่ยยังมีเสียงปืนแล้วตำรวจทรุดล้มลงไปอย่างนั้นอีกเลยเงี้ย
อืม
แกก็หมอบอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งแกก็ค่อยโผล่ออกมาแล้วก็ดูที่กระจกปรากฏว่า ตำรวจที่ น่าจะล้มอยู่ตรงจุดที่ได้ยินเสียงปืนดังปั้งดังๆเนี่ยไม่มีเลยแล้วป้อมตำรวจนั้นเนี่ย มืดหมดเลยไม่มีไฟเลย
ป้อมร้าง
เหมือนไม่มีคนอยู่เลย
เหรอครับ โอ้โฮ
ฮะป้อมตำรวจนี่แบบเหมือนเป็นป้อมร้างอ่ะพี่เหมือนประมาณว่ากระจกกระจกที่เป็นป้อมเล็กๆกระเล็กก็แตกแบบเหมือนมันไฟที่เห็นสว่างทีเนี้ยมืด ไม่มีรถตำรวจจอดอยู่สักคันเลย
เออ ๆ
แกก็ตกใจมากแกก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย น้องผู้หญิงที่รับมาจะเอามาแจ้งความก็หายแถมตำรวจที่เห็นตะกี้นี้ก็ ว่างเปล่า อ่าตะกี้ได้ยินเสียงปืนแท้ๆแถมเห็นตำรวจล้มด้วย
ครับ อือ ๆ ๆ
ก็เลยรีบด้วยความที่ว่าพอตั้งสติได้ก็ขับรถตู้เนี่ยออกมาจากป้อมตำรวจนั้น แล้วขับตรงมาขับลงมาเรื่อยๆแกก็เริ่มแบบรู้สึกสับสนน่ะว่าเฮ้ยนี่เราเจออะไรวะเนี่ย พอขับไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่า ไฟที่สาดไปข้างหน้าเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ยแกเห็นจักรยานปั่นอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง ปั่นอยู่ข้างทาง นึกภาพแบบชนบทนะเนาะแบบว่าจะมีจักรยานแล้วมีชาวบ้านเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย ปั่นจักรยานอยู่แล้วที่หมวกอ่ะจะมีไฟเหมือนใส่หมวกมีไฟแล้วก็สะพายไอ้ก็เรียกคล้ายๆหน้าไม้อ่ะพี่เหมือนชาวบ้านที่มาหายิงกบยิงอะไรอย่างเงี้ยมาหาจับสัตว์กลางคืนยิงหนูยิงอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ ครับ อา
อ่าพอเห็นปุ๊บแกก็เริ่มอุ่นใจว่าเฮ้ยมีชาวบ้านแสดงว่ามันใกล้ชุมชนแล้ว มันน่าจะมีชุมชนอยู่ไม่ไกลมากอะไรเงี้ยก็เริ่มอุ่นใจว่าเหตุการณ์ที่เจอเมื่อสักครู่เนี้ยทำให้รู้สึกใจเสียเนี่ยเริ่มเห็นคนปั่นจักรยานอ่าแกก็ขับไปปกติก็แซงหน้าจักรยานคันนี้ไป ก็ขับขึ้นอะไรไปเพลินๆว่าโอ้ยเนี่ยอยากไปถึงที่หมายเร็วๆจะได้ส่งของให้เสร็จแล้วจะได้กลับอะไรเงี้ย ระหว่างที่แกคิดกำลังคิดอะไรไปอย่างเงี้ยขับไปสักพักนึง ปรากฏว่า แกก็เห็นจักรยานคันนี้อยู่ข้างหน้าแกอีกแล้ว
เออ
อ่าจักรยานคันนี้ที่แซงไปเมื่อกี้ ยังปั่นอยู่ข้างหน้าแกแกเอ้า มีจักรยานปั่นอีกแล้ว แกก็ขับแซงไปแล้วแกก็มองกระจกหลังปรากฏว่าเอ๊ะมันคันตะกี้หรือเปล่ามันเหมือนคันที่แกแซงมา แต่แกก็ยังไม่มั่นใจเนาะคือไม่ได้ใส่ใจมากกำลังคิดอะไรเพลินๆด้วย
อา ครับ
แกก็ขับไปเรื่อยๆอีก คราวเนี้ย แกก็เห็นจักรยานคันนี้อีกแล้วแต่คราวเนี้ยไม่เขาไม่ได้ปั่นอยู่ข้างทางนะเขาปั่นอยู่อีกเลนนึงปั่นสวนมา
โอ้ เออ ๆ เออ ส สวน
อ่าเขาปั่นสวนมาแล้วไฟรถที่แกสาดไปเนี่ยแกไปเห็นจักรยานคันที่ปั่นสวนมาเนี่ยคือคันนี้แหละเป็นชาวบ้านที่ใส่หมวกมีไฟติดหมวก แล้วก็สะพายหน้าไม้เนี่ย พอสวนกันจังหวะใกล้ๆอ่ะแกก็มองเนาะตั้งใจมองจังๆปรากฏว่าชาวบ้านที่ปั่นจักรยานสวนมาเนี่ยหน้าเนี่ยยุบไปซีกหนึ่ง
โอ้ย ครับ เออ
ใบหน้าเนี่ยยุบหายไปซีกหนึ่งแบบเหมือนยุบเหมือนกระแทกอะไรเงี้ย
อืม
แกก็แบบอึ้งไปแล้วแกก็แบบขับรถไปด้วยความที่ว่าวันนี้มันวันอะไรอ่ะแกเจออะไรแต่แบบนี้สติแตกอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามค่อยๆขับไปเรื่อยๆโชคดีที่ว่าคือเขาก็ขับคนเดียวเนาะแล้วขับรถกลางคืนหลังรถก็มีของที่ต้องไปกระจายสินค้าที่โกดังอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แกก็ขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันก็ยังเป็นป่าอยู่ จนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะ เอ่อไม่นานก็น่าจะเช้าแล้วน่าจะประมาณตีสี่แล้ว แกก็ขับไปเรื่อยๆจนถึงเห็นข้างทางข้างหน้าเนี่ยมีเพิงหมาแหงนอยู่
ไง
นึกภาพตามผมนะ ข้างทางริมทางมีเพิงหมาแหงนอยู่เพิงนึง ควันนี่ขโมงโฉงเฉงเลย แกก็แบบเฮ้ย มีคนแล้วเจอคนอีกแล้วก็น่าจะ น่าจะโอเคนะน่าจะอุ่นใจ
อืม
แกมองไปเนี่ยไฟรถสาดไปข้างหน้าเป็นเพิงหมาแหงนแล้วก็มีป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ยังนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ที่ควันขโมงโฉงเฉงคือแกกำลังปิ้งหมู
<coughs> อืม
แบบหมูปิ้งตอนเช้าอ่ะพี่ตีสี่กว่าอะไรเงี้ย
ครับ ควันจะฉุย ๆ เลยอะ เออ ๆ
ใช่ใช่เขาก็เลยกะว่าเออเจอคนแล้วก็เลยจอดรถแวะจะซื้อหมูปิ้งซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย เพื่อจะไปกินพอไปถึงโกดังจะได้อ่าส่งของอะไรแล้วจะได้พักกิน แกก็เลยลงไปจอดรถลงไปหาป้าที่ขายหมูปิ้งบอกว่าป้าขอซื้อหมูปิ้งแต่เอาข้าวเหนียวด้วยนะอะไรเงี้ย
อืม
ป้าแกก็ได้ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าใส่ถุงให้เอาเท่าไหร่ล่ะเนี่ยแกก็บอกเอามาเลยเอามาสักห้าสิบบาทเลยป้าหิวมากเลยอะไรเงี้ย ป้าก็จัดของใส่ถุงก๊อบแก๊บให้อะไรเรียบร้อยป้าแกก็ถามว่าอ้าวแล้วไอ้นายมาจากไหนขับรถมาจากไหนเนี่ยอ๋อผมมาจากในเมืองนะป้าจะมาส่งของเนี่ย ทีนี้ป้าแกก็บอกว่า ไอ้เส้นทางเนี่ยกลางคืนเขาไม่ค่อยขับกันหรอกไอ้นายอะไรเงี้ยมันเปลี่ยว
อืม อืม
เส้นทางนั้นมันเปลี่ยวมาก
ครับ
เอาเอาเดินทางปลอดภัยปลอดภัยแกก็ยื่นหมูให้เนาะหมูปิ้งให้อันนี้ก็จ่ายตังค์ไป
ห้าสิบ บาท
ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถตู้มาเข้าเขตเมืองที่จะไปกระจายสินค้า อ่าทีนี้แกก็เข้ามาถึงเฮียกุยเข้ามาถึงในในเมืองแล้วเนี่ยก็มาถึงไอ้จุดที่แบบก็เรียกเป็นโกดังอะเนาะแกก็เอาของเนี่ยมาเซ็นส่งให้กับอ่าเขาเรียก คิว ซี ที่คอยมาตรวจสินค้าตรวจอะไรเงี้ยรับของ แกก็บอกว่าวันนี้หนักมากเลยพี่ขับรถมาทั้งคืนเนี่ยเจอแต่อะไรแปลกๆก็ไม่รู้
อืม ครับ
ก็บอกว่า ทีนี้เขาก็ คิว ซี ก็ถามว่าแล้วน้องมาเส้นไหนแกก็บอกว่ามาเส้นนี้เส้นนี้ก็บอกอุ้ยกลางคืนใครก็มากันตรงนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่ใช่เส้นนี้เขาใช้อีกเส้นนึงแกบอกเงี้ย
ครับ
แกก็บอกว่านั่นน่ะสิผมมาเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ เหมือนเห็นอะไรแปลกๆมาตั้งแต่ ทั้งคืนเลยตั้งแต่ขับรถออกมาเนี่ย
อืม
ดีว่ามาเจอป้า ขายหมูปิ้งเนี่ยผมเลยซื้อหมูปิ้งซื้อมาเยอะเลยพี่มากินด้วยกันเนี่ย
เออ นี่ไง
เซ็นเซ็นรับของอยู่ผมไปเอาหมูปิ้งให้แกก็ถามทีนี้
ครับ เออ
คิว ซี ก็ถามว่าแล้วน้องซื้อหมูปิ้งตรงไหนอะไรเงี้ย นี่ไงพี่หมูปิ้งทางปากทางที่จะเข้ามาเนี่ย จะเข้าเมืองเนี่ย เป็นเพิงหมาแหงน ไอ้ คิว ซี นั่นก็เหวอเลย คิว ซี ก็บอกว่าเฮ้ย มันไม่มีแล้วนะหมูปิ้งตรงนั้นน่ะอย่างเงี้ย
ทำไมอะ? เออ
ไปซื้อได้ยังไงตรงนั้นมันไม่มีแล้วหมูปิ้งเขาไม่มีใครขายแล้วตรงนั้น แกก็ คิว ซี แกก็บอกว่าเพิงหมาแหงนหมูปิ้งนั้นน่ะที่มีป้าขายใช่ไหม
ใช่
มันมีรถหกล้อน่ะแหกโค้งมาเบรกแตกอ่ะ ซัดไปทั้งทั้งเพิงนั้นเลยอ่ะตายคาที่
โอ้ โอ้โฮ เฮ้ย สี่ ดอกเน้นๆ
ป้าที่ขายหมูปิ้งอ่ะ
เออ
ตายคาที่
ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็บอกทีนี้ก็เถียงว่าเฮ้ย ผมซื้อมาจริงๆนะหมูปิ้งอยู่หน้าคอนโซลรถเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอามาหมูปิ้งมาแจกกินอะไรเงี้ย
ไปดูเลย อา ไปดูเลย ไปเลย
ไอ้ทางนี้ก็
อืม
อ่ากลับไปที่รถเพื่อจะไปเอาหมูปิ้งมาให้ดูว่าซื้อมาจริงๆ ก็ไปเปิดประตูหน้ารถเนี่ย แล้วจะเอาถุงก๊อบแก๊บที่ใส่หมูปิ้งเนี่ยมาว่าซื้อมานะ ปรากฏว่าไอ้ถุงก๊อบแก๊บนั้นน่ะที่อยู่หน้ารถน่ะเป็นถุงก๊อบแก๊บเก่าๆข้างในมีแต่ขยะ
ว้าย เฮ้ย มีแต่ขยะ
ไม่มีหมูปิ้งพี่
เหรอครับ?
มีแต่ขยะแบบถุงเก่าๆอ่ะ อันนี้ก็เหวอไปเลยก็เลยกลับไปบอกอุ้ยตายแล้ววันนี้ผมโดนผีหลอก
เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่แบบขับรถออกมาเลยอ่ะ
เออ
ยาวเลยอ่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาเฮียกุยเนี่ยก็ขับรถกลางกลางคืนได้วันเดียวแกลาออกเลย
อืม ๆ ๆ ๆ เออ
อ่าแกลาออกแล้วก็ต่อมาเนี่ยแกก็ไปสมัครงานใหม่เป็นช่างเขาเรียกอะไรนะช่างแบบล้างแอร์อยู่ร้านพวกเครื่องเย็นอะไรเงี้ยพี่
ครับ
แล้วนะปัจจุบันเนี้ยเฮียกุยตอนเนี้ยก็เป็นเจ้าของกิจการแล้วเป็นเจ้าของร้านขายแอร์ล้างแอร์ติดตั้งเครื่องเย็นติดตั้งแอร์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ทุกวันเนี้ยก็ยังแกก็ยังมากินข้าวอ่าเวลามากินข้าวในร้านอาหารมาฟังเพลงที่คือผมเล่นดนตรีเนาะก็จะเจอแกบ้างเวลาถ้าแกเข้ามาในเมืองอะไรเงี้ย
อืม ๆ
อ่าก็เป็นเรื่องที่เฮียกุยแกฝากเล่าว่าสิ่งที่แกเจอมาแล้วเป็นอาชีพที่เฮียกุยเนี่ยแกแกทำได้แป๊บเดียวก็แกเจอเหตุการณ์วันนั้นแหละพอโดนไปอยู่กลางคืนปุ๊บไปเจอเหตุการณ์วันนั้นแกลาออกเลย
<clears throat> ครับ โอ้โฮ นะครับ เป็นใครก็อยู่ไม่ได้เปล่าพี่แรก มาถึงวันแรกนี่เจอกฎ หก ข้อขนาดเนี้ย เหมือนเคยเห็นตามแบบที่ผมเคยอ่านใน ใน ใน Social อะไรเงี้ย การทำงานในโรงแรมหรืออะไรก็ตามจะมีกฎเหล็ก
อ่า
กฎเหล็ก แต่อันเนี้ยขับรถแล้วมีกฎเหล็ก โอ้
ใช่แล้วแถมแถมแถมมีแผนที่ด้วยนะแผนที่
แล้วยังสงสอืม
mark อะว่าที่รุ่นพี่เขาเขียนไว้ให้ให้ให้คนขับรุ่นต่อมาว่าห้ามแวะห้ามห้ามจอดห้ามแวะตรงไหน
ครับ
เป็นแผนที่เขียนขึ้นมาเองไม่ได้เป็นแผนที่มาตรฐานนะ
อ๋อ อืมๆ
เพราะสมัยนั้นไม่มี จี พี เอส อะไรเงี้ย
ครับ แสดงว่ารุ่นพี่เนี่ยเหมือนร่างเอาไว้ในกระดาษว่า เฮ้ย ไปตามเส้นทางนี้เลี้ยวขวาไปตรงนู้น ตรงนี้จะมีจุดจอด เฮ้ย ตรงนี้ห้ามจอด ผมเดา ๆ นะว่า
ใช่ใช่
ในไอ้ เอ่อ แผนที่ที่ร่าง ๆ เอาไว้ ถ้ามาดูโดยละเอียดอีกทีหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันต้องมีไอ้จุดเนี้ยที่รุ่นพี่อาจจะแบบมาร์กเอาไว้ แต่อาจจะไม่ได้เขียนอะไรหรือเปล่า อะไรเงี้ยว่า เฮ้ย จุดนี้ห้ามจอดนะเว้ย ผมว่าต้องมี เดา ๆ นะเออ
คือ คือถ้าฟังแต่ผมแต่แรกเนี่ยผมจะบอกว่าเฮียกุยแกเนี่ยแกอะไม่ได้สนใจกฎนั้นเลยนะหกข้อแกแกละเมิดหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
แกไม่สนใจเลยแกรับคนขึ้นรถใช่ไหม
โอ้ ใช่
ตั้งแต่แรกเลยอ่ะเออ
ครับ เฮ้ย แต่พี่แรกอืม
รับผู้หญิงน้องผู้หญิงขึ้นรถ
แต่ด้วยความที่ถ้าเป็นพวกเราอะ ผมถามคุณผู้ฟัง ถามพี่แรกก็ได้นะครับ สัญชาตญาณของมนุษย์อะ ถ้าเกิดขับรถไปเนี่ย อยู่ ๆ เนี่ย อะ เข้าใจว่ามันเป็นเส้นทางที่มืด แต่ประมาณสักเนี่ย ยี่สิบ เมตรข้างหน้า อยู่ ๆ ผู้หญิงแก้ผ้าเนี่ย แก้ผ้าผ่าฟืนวิ่งออกมากลางถนน แล้วก็โบกมือช่วยด้วย ช่วยด้วย ถามจะไม่จอดเหรอ เป็นผม ผม <tsk> ผมก็ต้องดูสถานการณ์ แล้วก็ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบ คือจอดอะ ต้องช่วยอะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะแล้วแก้ผ้ามาขนาดนั้น คือมัน มันผิดวิสัยแล้ว คือเธอจะต้องโดนกระทำอะไรสักอย่าง หรือถ้าเต็มที่ก็คือเลาะซ้ายเข้าไปดูก่อนจะจอด ก็คือต้อง จะต้องดู ต้องถามว่า "เป็นอะไร หนูเป็นอะไร?" อะไรก็ว่ากันไป ผมเชื่อว่าเฮียกุยเองเนี่ย เอ่อ ก็อาจจะละเมิดแหละ แต่ก็อยากจะช่วยเขาด้วย แต่ก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ช่วยมาเนี่ยคือผี
ใช่
เออ แล้วเฮียกุยกินอะไรอะ ห้าสิบ บาทที่ซื้อไปอะ ผมเชื่อว่าแกหิวขนาดนั้นน่ะ
คือ
ต้องซัดก่อนแล้วล่ะ
คือเขาเขายังไม่ได้กินอ่ะยังไม่ได้กินเขาซื้อมาเขากะว่าไปส่งของเสร็จพอเซ็นรับของแล้วเขาก็จะไปนั่งกินประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ โอ้โฮเฮ้ย
แล้วทีเนี้ยแล้วพี่จำป้อมตำรวจนั้นได้ไหม
ใช่
ที่ผมบอกว่า
จำได้
พาแวะไปหาตำรวจที่ป้อมอ่ะ
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ป้อมนั้นเนี่ยป้อมตำรวจนั้นเนี่ยคือเขาเคยเขาเคยดักจับยาเสพติดเส้นเนี้ย มันเป็นเส้นที่ยังไม่เจริญนะแต่ก่อนอ่ะแล้วพวกขนยาสมัยก่อนชอบใช้
อืม
แล้วเขาสกัดจับยาเสพติดได้ล็อตใหญ่
อืม
แล้วประมาณว่าไอ้พวกโดนจับก็โดนจับไปยึดของสินค้าไป
ครับ
ยึดยาเสพติดไปแต่ว่ามันจะมีพวกเหมือนประมาณว่าแค้นน่ะ
อืม ๆ ๆ
กลับมาถล่มป้อมตำรวจเนี่ยยิงตายหมดเลย
โอ้โฮ สงสารนะ แต่เอาก็เอาเหอะถึงแม้ว่าจะเป็นวิญญาณของอดีตเจ้าหน้าที่ที่เคยทำงานอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
เขาก็ยังมี เอ่อ เขาเรียกว่า "เฮ้ย ไอ้หนุ่มมา ๆ ๆ เอาเครื่องดื่มชูกำลังก่อนไปกิน" เออ ก็ยังดีนะ เพราะปกติเรานานมากนะที่จะเคยเห็นภาพแบบเจ้าหน้าที่ที่แบบ เฮ้ย มา อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้ก็อาจจะมีเวลาแบบเดินทางช่วงเทศกาล เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตั้งป้อมดูแลประชาชนอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่นี่คือเหมือนแบบ โอ้ ถ้าคิดต่อยอดไป ถ้าเฮียกุ่ยแกลงไปที่ป้อม แล้วก็ไปหยิบเครื่องดื่มมาดื่มอีกที โอ้โฮ ไม่รู้ว่ากินน้ำอะไรเข้าไปอีกนะ นะครับ
ใช่
เออ
แล้วแถมแล้วแถมดีใจว่ามาเจอคนปั่นจักรยานนึกว่าจะเป็นเขตชุมชนอ่ะเนาะ
โอ้โฮ หัวบุบอืม
อ่า
ก็น่าจะโดนอุบัติเหตุแหละ
ปรากฏว่าก็ไม่ใช่เออไม่ใช่คนอีกเพราะว่าคนแถวนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาก็มาหาจับสัตว์กลางคืนยิงหนูนายิงอะไรเนาะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างอาจจะเป็นอุบัติเหตุได้แล้วก็เป็นวิญญาณที่ให้เห็นอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ อา ถูกต้อง ๆ นะครับ
พอมาเจอป้าขายหมูปิ้งที่เพิงหมาแหงนั่นก็ไม่ใช่คนอีก
อื้อฮือ
อืมปรากฏว่าปรากฏว่าก็มีรถ เบรกแตกเข้าไปหักไปชนทั้งทั้งเพิงหมาแหงนั้นเลยเมื่อเมื่อสักพักมานี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ นะครับ สี่ดอก
เท่ากับวันนั้นแกเจอหนักมากนะถ้าเป็นผมผมมองว่าเจอหนักอ่ะ
ครับ โอ้โฮ สี่ ดอกเน้น ๆ น่ะ พี่แรกนะครับ แล้วเรื่องของอาชีพการขับรถกลางคืน ผมเชื่อว่าหลายคนก็ ก็ประกอบอาชีพเนี้ย ผมเองก็ยังชื่นชอบกับการขับรถตอนกลางคืนด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ร้อน แล้วก็เวลาขับรถไปเนี่ย จะด้วยอาชีพอะไรก็ตามแต่ ผมมีความรู้สึกว่า เวลาที่เดินทางผ่านไปในจุดไหนก็ตามแต่ มันเหมือนเราได้ท่องเที่ยวไปด้วยในตัว อะไรอย่างเงี้ย ผมเคยมีอาชีพหลัก เอ่อไม่ใช่มีอาชีพ
ใช่
ผมตั้งความฝันไว้ว่า ถ้าเกิดผมไม่ได้จัดรายการนะพี่แรก อาชีพที่ผมอยากทำมากที่สุดเลยอะ ผมไม่รู้ใครคิดยังไง ผมอยากขับรถสไลด์ เออ เออ แล้วก็บรรทุกรถไป
<laughs>
แล้วก็ไปส่งให้กับลูกคงลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย ที่เขามีปัญหาเรื่องของรถ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โอ้โฮ เรื่องนี้อืม
เนี่ยล่า พูดถึงเรื่องขับรถนะพี่พี่ตั้ม
ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยผมอะทำอาหารขายด้วยนะทำอาหารส่งกลางวันใช่ไหม
เออ
ผมอะก็ใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละในการไปส่งอาหารให้ลูกค้า
ครับ
แล้วผมไปเจอช็อตหนึ่ง ผมไปส่งไปส่งอาหารให้ลูกค้าที่ผมไปส่งบ่อยๆเนาะน้องเขาบอกว่า พี่พี่แรกทำรายการผีใช่ไหม มันมีบ้านหลังนึงเนี่ยเขาเพิ่งคืนบ้านกันไป
อืม
คือเป็นบ้านเช่าเนาะ
ครับ
น้องเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อสามสี่วันมาเนี้ยเขาเพิ่งคืนบ้านเช่าหลังนี้ไปนะ
อืม
เนี่ยที่พี่แรกมองไปแล้วก็อยู่ตรงนี้เองเนี่ยอยู่ไม่ไม่ไกลมากเป็นบ้านไม้อะไรเงี้ย
อา
ใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้คืนคืนบ้านหมด
ครับ
เราก็เลยถามน้องว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เออ ๆ
น้องเขาบอกว่าบ้านเนี้ยเป็นอันนี้เป็นข้อมูลดิบนะพี่ผมยังไม่ได้ไปค้นอะไรน้องเขาบอกว่าบ้านเนี้ยเคยมีมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะชื่อว่าส้มแกผูกคอตายด้วยความที่ว่าเสียใจเรื่องความรัก
ครับ
อ่าแล้วทีนี้พอพอมีคนมามาซื้อบ้านหลังนี้ต่อมาเขาก็เปิดให้เป็นบ้านเช่าแล้วก็ใครไปเช่าก็คืนบ้านหมดแล้วล่าสุดเพิ่งคืนบ้านไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองน้องน้องเขาเลยบอกว่าพี่แรกอยากไปลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเขารู้จักเจ้าของบ้าน
อืม อืม ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจผมก็ถ้าขอเจ้าของบ้านได้ผมไปนอนสักคืนนึงคือไม่ได้ไปท้าทายหรือลบหลู่นะแค่อยากไปตั้งกล้องแล้วอยากไปดูว่าทำไมเขาถึงอยู่กันไม่ได้
อืม
เขาเขาเจออะไรกันบ้างหรือเราเองอาจจะไม่เจอก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเราแค่อยากไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ถ้าเราได้ยินหรือว่าผมอาจจะเจอเหตุการณ์แปลกๆผมก็จะทำบุญอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ไปลบหลู่ท้าทายแต่เราจะแค่อยากไปสัมผัสเฉยๆว่า
ครับ อืม ใช่ อืม
ทำไมเขาเจออะไรกันเหรอตรงนั้นน่ะอะไรประมาณเนี้ยผมผมคิดแค่นั้นนะ
ครับ ดีๆ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะขออนุญาตเจ้าของบ้านได้หรือเปล่า
อันนี้ผมต้องบอกเพิ่มเติมว่า ถ้าเกิดว่าคุยกับเจ้าของบ้านเขารู้เรื่องนะพี่ ถ้าเกิดว่าไปอย่างจุดประสงค์อันเนี้ย โอเค ระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุยกันรู้เรื่องมากกว่านี้ แล้วเพิ่มเติมตรงจุดประสงค์ที่ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเจ้าของบ้านที่เขาซื้อแล้วให้เช่าต่อเนี่ย เขารู้ว่า เฮ้ย บ้านที่เราให้เขาเช่าเนี่ย มันชอบมีข่าวลือเกี่ยวกับไอ้เรื่องพวกเนี้ย พี่ยันไปเลยประโยคหนึ่ง ผมจะไปการันตีให้ว่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นอยู่ได้อย่างปลอดภัยพี่ แต่ผมขออนุญาตเข้าไป เอ่อ เหมือนกับไปสังเกตการณ์ก่อนว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง ไม่มีก็คือไม่มี มีก็คือมี อะไรก็พูดกันตรง ๆ ผมว่าถ้าเป็นการการันตีตรงเนี้ยว่าบ้านที่เนี่ยไม่มีอะไร
ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าเจ้าของเขาน่าจะแฮปปีนะครับ เออๆ
ครับพี่
ได้ครับ ยินดีมาก ๆ ครับพี่แรก ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ